แต่ฉันยั
ฟังไว้นะเว้ย
ง
ว่า
คิดถึงเธอจวนจะบ้าตาย
พ่อกับแม่ คนเดียว สามารถเลี้ยงลูกหลายคนได้
คิดถึงจนหัวใจ
แต่
สลา
ลูกหลายคน
ย
จะมีสักกี่คนที่เลี้ยงพ่อแม่ได้ แค่คนเดียว
คิดถึงเธอกินนอนไม่ได้
ฝากไว้ให้คิด ธรรมะไม่ได้ทำร้ายใคร
ยอดดวงใจ โปรดจงกลับมา
จำไว้ อคติเยอะลดหน่อย
หา
เชื่อดิ อะไรมันจะดี
ดังเดิ
ประมาณนั้น
ม
ก็ได้สอนธรรมก็เหมือนอย่างเราสอนธรรมอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ เราฟังมาก็ได้ระยะหนึ่งแล้วอะธรรมะ มันก็สามารถที่จะปลูกฝังให้เด็กรุ่นหลัง เขาทำตามเราได้ประมาณนั้น มันก็เหมือนอย่างตอนพ่อแม่อยู่เนี่ย เราสามารถที่จะขอขมา ให้ท่านตัดกรรมจากเราได้ วาจาใดที่เราทำกับท่านไว้ กราบเท้า กินน้ำล้างเท้า น้ำล้างเท้ามาอาบเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้ว มันเป็นน้ำมนต์ ต่อให้เราแบบเจอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในตัวยังไงกระเด็นออกหมด ประมาณนั้น แล้ว ผมอคติในใจผมก็คือขอขมา พ่อกับแม่ตอนเป็นดีกว่าขอขมาพ่อกับแม่ตอนตาย เพราะขอตอนเป็นเขายังให้พรยัง อโหสิกรรมเราได้อะไรได้ แต่ถ้าเราไปขอขมาเขาตอนตาย เราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าเขาอโหสิกรรมให้เราหรือเปล่า ประมาณนั้น ฝากไว้ให้คิด ชีวิตคนละแบบ ผมสามสิบสี่ปี ปีนี้ผมสามสิบสี่ ผมสามารถที่จะหยุดอะไรได้หลายๆอย่างแล้ว ประมาณนั้น ก็เลยอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ได้ทำตาม เพราะวัยรุ่นสมัยนี้ เขาจะไม่ค่อยรู้ถึงเรื่องพ่อแม่หรอก แต่พอเวลาเสียพ่อแม่ไปแล้วจริงๆ ถึงจะมาย้อนคิดทีหลังได้ว่า ไม่มีโอกาสแล้ว มีโอกาสทำได้ทำ ฟังไว้ มีโอกาสทำได้ทำ จะมาร้องไห้เสียใจน้ำตาร่วงทีหลัง จะไม่มีโอกาสแล้ว เหมือนอย่างผมนี่ นี่ผม ยังได้ผ้า รอยมือรอยเท้าพ่อกับแม่ แต่ก็คือขอพ่อก่อนที่พ่อจะตาย ผมทำไว้แหละ ก็เลยทำไว้เป็นผ้ายันผืนเดียวที่มีประมาณนั้น ฝากไว้ด้วยครับ ทิศแท็กทูรับสักลายสบายๆสไตล์ช่างทิศอยู่บางแคสิบหกครับ ไปแล้วครับ